โอ้โห นั่งดูแม่จิ๋มทำความสะอาดอะลูก โอ้โห ยิ่งอย่ามอง
พ่อล่ะกุ้มล่ะกินโยเกิร์ตบ่ได้ พ่อ จิตใจพ่อทำด้วยอีหยัง พ่อ ดิขวดแกงถิ่มจ้อย กินกระบอิ่ม ตายโลดเสา กุ้มอย่าเอาหัวโขกเสาเลย อย่านะ จบข่าวเลยอวสานอาหารเย็น
โอ้ยตายแล้วลูก โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวให้เขาเผลอแล้วหยิบมันเดี๋ยวนิ่มหยิบมานะถ้าเขาเผลอเดี๋ยวพ่อใส่พาน
<laughs> ไปซื้อถ้วยใหม่มาเธอเนี่ย
เขาก็จะก้มเลีย
เดี๋ยวไว้ละเดี๋ยวดูว่าพรุ่งนี้ ไม่พรุ่งนี้ไม่งั้นก็ให้คนขับรถ
เป็นภาพแล้วก็อุ่นใจวันนี้ หมาน้อยซึ่งเขามาปล่อย ก็เล่นกับแม่หมาที่วัด แม่หมาก็ใจดีคุณโยมที่นี่ วันนอนสบายเว้ย วัน นอนสบายขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย โอ้โห <laughs> วันนอน ญาติธรรมมาเยี่ยม
ตอนนั้นเราไม่เคยเห็นเขาเนาะเราก็กลัวกัน หลายปีแล้วค่ะ4
<laughs>
ปีมั้งคะ
ใช่ใช่มาอยู่4 ปีแล้ว
ไปวางก็กิน
สบายสบาย
เขาเลยนะข้าวแตงโม
นอนสบายสบาย จะนอนอย่างนี้เลยเหรอ มันจะนอนอย่างนี้เลยเหรอ อ้วน อ้วนเอ้ย เอ้ย <laughs>
ผมช่วยถือครับ
พุท
ตกใจ
ธา สิหิงคา อุบัติมาณแดนใด ประเสริฐเลิศไกล ดุจกายพระศาสดา เป็นที่เคารพน้อม มนุษย์พร้อมทั้งเทวา เปรียบเช่นชวาลา ศาสดา ที่ยืนยง เหมือนหนึ่งพระสัมพุทธ สุวิสุทธิพระชนคง แดนใด พระดำรง พระศาสตร์คง ก็จำรูน ด้วยเดชสิทธิศักดิ์ พระพิธา อนุกูล พระสา บ่มีสูญพระเพิ่มพูนมหิทธา ข้าขอ ประนบน้อมมาตีคอมขึ้นบูชา ทิทาง ถ้ารักษาพระศาสนาตลอดกาล ปวงข้าจะประกาศพุทธศาสน์ให้ไพศาล ขอพระอภิบาลชินมารนิรันดร์เทอญ